ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายสุรเดช จิรัฐิติเจริญนะครับวันนี้เองก็ได้ฟังรายงานของ รายงาน ทองคำเขียวนะครับทองคำเขียวของท่านนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะนะครับโดยของคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสของวุฒิสภา ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมครับ เพราะรายงานนี้นะครับก่อนนี้หน้านี้ได้สัปดาห์ที่แล้วได้รับเอกสารและได้อ่าน ก็มีความสนใจนะครับแล้วก็ได้ฟัง ท่านอำพลได้รายงานอย่างละเอียดก็ต้องชื่นชมในรายงานนี้อย่างยิ่งนะครับผมเองก็จะมีอภิปรายเพิ่มเติมนะครับเสริมเล็กน้อยจากรายงานของ ท่าน อำพลครับก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า ต้นไม้นี้เดิมทีเป็นไม้หวงห้ามนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามีการแก้ไขเพิ่มเติมตามพรบป่าไม้นะครับฉบับที่8ในพ.ศ. 2562นะครับซึ่งคนที่สั่งให้ผลไม้ทุกชนิดนะครับที่ขึ้นนะครับที่ปลูกในที่ดินกรรมสิทธิ์หรือที่ครอบครองจะเป็นโฉนดที่ดินน3สค1สปก4-01นะครับไม่เป็นห่วงห้าม นะครับซึ่งอันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับอดีตรัฐมนตรี ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือท่านพลเอกนะครับสุรศักดิ์กาญจนรัตน์หรือเป็นที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาของเรานะครับที่ทำให้ มีการขับเคลื่อนการส่งเสริมในการปลูกต้นไม้โดยเฉพาะไม้ยืนต้น ท่านประธานครับ ไม้ยืนต้นที่ท่านกำพลพูดถึงนะครับมีประโยชน์หลายอย่างนะครับที่ทาง ตามพระราชดำรัสนะครับปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับคือการปลูกให้พอกินพอใช้พออยู่และพอร่มเย็นนะครับซึ่ง จะมีไม้ยืนต้นนั้นจะเกิดประโยชน์นะครับทั้งด้านเศรษฐกิจนะครับทำให้มีสามารถการสร้างรายได้เป็นการออมเหมือนทองคำเขียวของเรานะครับแล้วก็เป็นสังคมนะครับให้ชุมชนและสังคมนั้นมีความร่มเย็นและพักผ่อนได้นะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับลดภาวะโลกร้อนนะครับเพิ่มออกซิเจนของอากาศ ในบ้านเรานะครับอันนี้คือที่ท่านได้กล่าวมาแล้ว ผมเองก็ขอจะเสริมอะไรจากท่านรายงานของท่าน อำพลนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าการปลูกป่านะครับปลูกไม้เศรษฐกิจนั้นเป็นการ ทำให้ กระแสเงินสดนั้นคือการปลูกป่านั้น จริงๆมันต้องใช้ระยะเวลานานนะครับอย่างที่ท่านบอกว่าไม้เศรษฐกิจนั้นใช้จะผล จะปลูกเนี่ย ใช้เวลาประมาณถ้าได้ผลเนี่ยประมาณ20ปีขึ้นไป นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นเกษตรกรก็ดีหรือมีที่รกร้างว่างเปล่าก็ดีที่จะปลูกต้นไม้นั้น นะครับก็ถือว่าไม้หลักที่จะปลูกนะครับที่เป็นไม้ที่ว่ามีอัตราการเติบโต นะครับที่ไม่มีอัตราการเติบโตและมีมูลค่าสูงนะครับที่ใช้อายุเวลา20ถึง25ปีถึง30ปีนั้นในหลักการต้องปลูกห่างกันนะครับประมาณ4คูณ4เมตรนะครับ4คูณ4เมตรจะเป็นไม้พยุงไม้ชิงชันไม้มะค่าไม้สักไม้ประดู่ไม้ตะเคียนหรือไม้แดงต่างๆนะครับเพราะว่า มันจะให้คุณค่าทางไม้สูงนะครับเพราะว่าถ้าเกิด อายุโตตั้งแต่20ถึง30ปีแล้วนะครับเราปลูกต้นหนึ่งเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยต้นหนึ่งประมาณค่าต้นกล้าเนี่ยประมาณ1บาทถึง10บาทนะครับถ้าราชการเนี่ยแจกฟรีนะครับถ้าเป็นเกษตรกรหรือซื้อนะครับเขาขายประมาณระหว่างต้นละ1บาทถึง10บาทก็หาซื้อได้ แต่ถ้าเราปลูกนะครับ20 ปีต้นนี้มูลค่าเป็น 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับคือไม้ยืนต้น แต่ท่านประธานครับ เกษตรกรนั้น รายได้เขาคงไม่สามารถที่จะรอถึง20 ปีได้ นะครับก็สามารถที่จะปลูกไม้ล้อม นะครับหรือไม้ล้อมคืออายุสั้นที่5 ปีได้ นะครับไม้ล้อมนั้นซึ่งเป็นไม้ที่มีอัตราเติบโตที่เร็วนะครับแล้วก็มีคุณค่าน้อยซึ่งสามารถปลูก5 ถึง 10 ปีได้นะครับจะเป็นพวกไม้มะฮอกกานีไม้ กระถินเทพาไม้สนประพันธ์หรือไม้ไอ้นนทรีหรือสะเดาต่างๆมากมายสามารถปลูกสับหว่างได้เพราะช่วงการโตนะครับของไม้ยืนต้นขนาด 20 ถึง 25 ปีนั้นมันใช้เวลา 20 ปีแต่ระหว่าง 5 ปีถึง 8 ปีนั้นก็สามารถสับหว่าง นะครับเป็น2 คูณ 4ได้นะครับปลูกที่สามารถปลูกได้ จะทำให้เกษตรกรนะครับมีรายได้ นะครับไม่ต้องรอถึง 20 ปีถ้า 20 ปีนั้นบอกว่าถ้าพวกเราปลูกนั้นคงไม่ได้เกษียณได้ใช้คงให้เป็นสมบัติของลูกหลานแต่ถ้าปลูกนะครับเพราะว่าเกษตรกรนั้น ต้องมีรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็สามารถที่ปลูกไม้ล้อมได้ในช่วงระหว่างต้นไม้ใหญ่นะครับสับหว่างได้เช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่ง ร่องกลางระหว่างต้นไม้ใหญ่นะครับเกษตรกรนั้นก็สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจไม้พืชที่อายุสั้น3 เดือน 6 เดือนหรือปีนึงได้จะเป็นพวกมันพวกเผือกนะครับเรื่องต่างได้ก็สามารถประโยชน์ได้ดังนั้นเองนะครับโครงการนี้เห็นดีด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเราเสริมนอกเหนือจากปลูกไม้ยืนต้นนะครับที่รอเก็บเกี่ยวหรือรอออมถึง20 ปีนะครับเราสามารถช่วงระยะกลางก็สามารถปลูกไม้ล้อมได้เพราะไม้ล้อมนั่นน่ะ ไม้ยืนต้นเราขายไม้ไม้มีค่าแต่ไม้ล้อมเนี่ย เราสามารถขายเอาไปขุดล้อมไปแต่งแลนด์สเคปแต่งหมู่บ้านแต่งสนามกอล์ฟแต่งสถานที่ต่างๆได้หรือแม้ทั้งเป็นไม้ฟืนก็ได้นะครับในช่วงรายได้ระหว่างกลางนะครับและระยะสั้นคือสามารถปลูกพืชล้มลุกได้นะครับที่อายุ3 เดือนถึง1 ปีก็สามารถทำได้ จะทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเราคงไม่สามารถที่จะรอรายได้20 ปีข้างหน้าในเมื่อลงทุนแล้วก็ต้องมี แต่ส่วนโดยค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยที่ผมดูแล้วเนี่ย ค่าที่1ไร่คิดที่1ไร่นะครับค่าไถค่าถางป่าไร่ประมาณ1,000 กว่าบาทค่าไถไร่ประมาณ500ต้นปลูกเนี่ยไร่หนึ่ง ถ้าปลูก4 คูณ 4เนี่ย100 ต้น ถ้า10 บาทแค่1,000 บาทต่อไร่ นะครับรวมไปแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการปลูกเนี่ย1ไร่นะครับไม่กี่พันบาท ไม่กี่พันบาทเต็มที่ให้รวมค่าแรงแล้วก็ประมาณ 10,000 บาทและการดูแลรักษานะครับ ปีหนึ่งตัดหญ้า ครั้งถึง2 ครั้งแล้วตัดไม่เกิน3 ปีถ้าเมื่อไหร่ต้นไม้ ยืนต้นของเราสูงกว่าหญ้าก็ไม่ต้องตัดแล้วแต่ช่วงปลูกใหม่ๆต้องตัดเพื่อหญ้ามันไม่คุม เงาร่มเงาดังนั้นเองต้นทุนนะครับ ต่อไร่เนี่ยไม่ถึง10,000 บาทแล้วมาดูรายได้นะครับรายได้อย่างที่ท่านอำพลได้พูดถึงนะครับรายได้เนี่ยบอกว่าถ้าขายไม้ล้อม อายุ 5-8 ปีนะครับจากต้นละ10 บาทนะครับ5 ปี 8 ปีขายต้นละ 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อต้น หรือรายได้ประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาทต่อไร่ นะครับช่วงเวลาแค่ 5-8 ปีดังนั้นเองเนี่ย รายได้เพิ่มถึงมากถึงเป็น10 เท่าถึง20 เท่า นะครับถ้ามามองถึงไม้ยืนต้นนะครับอายุ 20-25 ปี นะครับมูลค่าต้นนั้นมันอาจจะระหว่าง 10,000 ถึง 20,000 บาท หรือมีรายได้ที่1 ล้านถึง 2 ล้านบาทต่อไร่ โดยที่เราลงทุนไม่ถึง10,000 บาทดังนั้นเองผลตอบแทน นะครับสำหรับไม้ยืนต้นนั้นได้ถึง100 ถึง 100 เท่าดังนั้นเองผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย การลงทุนการออมทองคำเขียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ควรจะรณรงค์ส่งเสริมให้มีรายได้อย่างต่อเนื่องนอกเหนือจากรอเก็บเกี่ยวที่ไม้ยืนต้นที่ 20-25 ปีควรมีไม้รายได้ระยะกลางระยะสั้นคือไม้ล้อมนะครับซึ่งสามารถปลูกระหว่างได้แล้วไม้เศรษฐกิจสามารถปลูกช่วงร่องกลางของต้นไม้ของการปลูกได้นะครับอันนี้ส่วนหนึ่ง แล้วส่วนถัดมานะครับแล้วใครได้ประโยชน์ ใครได้ประโยชน์คนที่ได้ประโยชน์คือ สามารถสร้างอาชีพคนที่เกี่ยวข้องได้มีสามารถคนสามารถอาชีพในการปรับพื้นที่ในการเพาะพันธุ์ขายนะครับอาชีพในการถางป่าในการเคลียร์พื้นที่ไถพรวนนะครับแม้เพาะพันธุ์บางทีเพาะพันธุ์เนี่ย ถ้ารอพืชถ้ามีต้นไม้ทางหน่วยงานของรัฐแจกก็ดีไป หรือบางทีอาจจะไม่ตรงกับที่ต้องการนะครับก็สามารถซื้อกับชาวบ้านได้ชาวบ้านสามารถส่งเสริมการเพาะปลูกได้ซึ่งชาวบ้านขายต้นหนึ่งไม่เกิน10 บาทต่อต้นนะครับที่ขายกันในท้องตลาดนะครับหรือแม้กระทั่งเราสามารถมีการรายได้ในการรับจ้างปลูกก็ดีนะครับดูแลต้นไม้ตัดหญ้าปีละ2 ครั้งนะครับหรือว่าช่วงแค่3 ปีแรกแล้วตอนนั้นก็ไม่ต้องตัดแล้วแล้วน้ำเนี่ย ถ้าปลูกหน้าต้นฤดูฝนนะครับมันอยู่ได้ก็ไม่ต้องรดน้ำแล้วเป็นการที่ดูแล
ท่านสุรเดชครับ
ครับ
ขอให้สรุปได้แล้วครับเนื่องจากเรายังมีรายงานของหน่วยงานภายนอก อีกหลายฉบับ ประกอบกับท่านนายแพทย์นำพลได้อธิบายใช้เวลา พอสมควรแล้วจึงขอให้ท่านสมาชิกอภิปรายในเวลา8 นาทีนะครับเพราะยังมีอีกหลายฉบับเลยนะครับเพราะว่าคนนอกเขามารอรายงานอยู่นะครับ ครับท่านสรุปได้เลยครับ
ครับดังนั้นขอสรุปนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้องส่งเสริมโครงการของการออมทองคำเขียวคือ1นะครับต้องมีการประชาสัมพันธ์นะครับรวมถึงการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับในการปลูกต้นไม้เพราะเนื่องจากว่าถ้า ประชาสัมพันธ์ไม่รู้นะครับบางคนไม่รู้เรื่องมีแก้ไขพรบฉบับนี้แล้วนะครับว่าส่งเสริมให้รณรงค์การปลูกเรื่องที่1เรื่องที่2นะครับให้ความรู้เรื่องพันไม้นะครับเพราะว่าพันไม้อย่างที่ท่านอำพลพูดถึงนะครับถ้าพันไม้ นะครับไม่เหมาะกับสถานที่นะครับว่าต้นไม้นี้เหมาะกับพื้นที่อะไรดินอะไรนะครับควรให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับอันที่3คือต้องหาพันไม้ที่เหมาะสมกับ พื้นที่นะครับอันดับ4นะครับลดขั้นตอนในอุปสรรคในการอนุญาตนะครับหลายๆอย่างหน่วยงานในการที่จะปลูกไม้บางทีต้องขออนุญาตเป็นเกษตรกรก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับข้อ5นะครับแล้วก็มีหลักเกณฑ์ในการคิดราคากลางที่เหมาะสมนะครับแล้วข้อที่6นะครับสนับสนุนการลดภาวะเรือนกระจกนะครับแล้วก็สุดท้ายที่จะเสริมนะครับวันนี้เราพูดถึงการออมของเกษตรกรนะครับในพื้นที่ตัวเองผมเสนอว่าพื้นที่สาธารณะหรือพื้นที่ว่างเปล่าควรให้นอกเหนือจากสมัชชาคนจนสมัชชาเกษตรกรแล้ว ควรจะส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งมีพื้นที่ดังกล่าวนั้นได้ปลูกเพราะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเป็นของรัฐของทุกคนนะครับเพราะอายุเวลามัน20 ปี ปลูกสมัยนี้อีก20 ปีสมัยไหนไม่รู้แต่ว่า ผลประโยชน์ที่ได้มันของชุมชนและสังคมและองค์กรส่วนท้องถิ่นนะครับขอบคุณครับ